ดูนี้ใช่ผมไหมใช่ผมไหมเนี่ยอย่าบอกนะไอสัตว์นั่นไงล่ะเรียบร้อยไอสัตว์โดนแขวนว่าแล้วทำไมมันเขาพูดกัน เอส เอ็ม จี ซี ไอ้นี่ทำไมอยู่สอง เอ็ม วี เลยทำไมเขาสองหัวสองแฉกขนาด react หน่อย react หน่อย react เพลง DMH หน่อย แน่ ไม่
มึงฟังกูนะเว้ย มึงฟังกูนะ กูเชื่อมั่นในพวกมึงทุกคนและกูคิดว่าเราชนะมันได้รอบนี้ Diamond Head สู้สู้
สู้
ไป ชนแม่งเลย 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 อย่าอย่า
เฮียหมัดเหรอครับ มะเขือนะนี่ อันนี้มะเขือนะนี่ มะเขือนะนี่อันเนี้ย อันนี้มะเขือนะครับนี่
เออ เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดในพวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับที่ห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู
บางบอซอยแบดตั้มซอยแบด โจลีนโอ้โห เว้ย
diamond แต่มึงแค่ปอนทองแดงแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์ม
มะเขือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมันได้อยู่ด้วยเหรอ
แรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู
เฮ้ย มันได้อยู่ด้วยเหรอ แม่
diamond แต่มึงแค่ปอนทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวก มึงอย่าหวังจะได้บิน อย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
โอ้
กูไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้จนตัวตายดีกว่ายอมสยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่กันเป็นครอบครัวพวกกูไม่ขายเพื่อนกินจะวัดเหลี่ยมกูแก้เกมได้ทุกระดับ
โอ้โห
DMH สมองเพชรกูเด็ดทุกกะรัต
โอ้โห
กูสู้จนขาแข็งเพื่อสิ่งที่กูแสวงหากูทำมึงขวัญแขวนด้วยลายประคับที่แขนขวาห่วงโซ่อาหารพวกกูอยู่บนสุดดังนั้นซาแถวกูถึงครองมงกุฎผ่านมาเป็นปีที่พวกกูพยายามสร้างกูเลยแกร่งยิ่งกว่าทุกสสารในตาราง
โอ้โห
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ
ธาตุ
Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค
เย็ดแน
อ่ยู่กับพวกกับพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ
เฮ้ยอันนี้ผมปะครับอันนี้ใช่ผมไหมครับ
Diamond Head พวกกูแม่ง
ดูนี้ใช่ผมไหมใช่ผมไหมเนี่ย อันนี้ใช่ผมไหมครับ อันนี้ผมปะ
ของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดในพวกขยะจนไม่มีรอดเลยระดับที่ห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่ปอนทองแดงกูไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
ไม่ยอมแพ้และกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พร้อมกูก็จะลุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครที่ศรัทธาในแก๊งที่พวกกูรวมใจเพราะกูมีค่าระดับเพชรแต่พวกมึงเป็นแค่วัวควายไงคุมงานดำจะขายยาหรือว่างัดร้านปล้นธนาคารมึงตามไม่ทันกูเลยสักครั้งและกูยังรันต่อให้สภาความบาดไม่ว่าจะกี่
โอ้โห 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 เจ็บว่ะ
story กูพร้อมประจัน หน้าว่ะมึงโดนกูแทงจนเป็นแผลใหญ่พุงกูไม่เคยเปิดใครก่อนถ้ามึงไม่แหลมใส่กูอ่ะถ้ามันยังไม่พอแน่นอนกูมีเป็นเซตให้จำไว้พวกกูสูตรข่าวแล้วบ้านกู
โอ้โห
DMH มา
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูไม่ของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับที่ห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ
สัตว์ เหี้ยเอ้ยเจ็บว่ะ
get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
พวกกู stay อยู่สตาร์เทามึงควรจะเกรงแต่กูตะเวนมึงกระเตงทำได้แค่ตามเงาโหมึงตีลังกาก็ใส่เบ้าไปเข้ามุมก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะไต่เต้าได้เท่ากู From the bottom to the top มาในแก๊งพวกกูยังพร้อมขนาดที่พวกกูชิวคูแต่ว่าบนหัวมึงดูอย่างร้อนกูเคยท้อกูเคยล้มแต่กูไม่สนว่าใครจะนำมึงพยายาม
อย่าบอกนะไอสัตว์ แลนเขียวที่พวกกูยืนอยู่อะนะ เหมือนมันคุ้นๆอะนะ เหมือนว่า เหมือนมันเคยมีมาก่อนนะ ภาพเนี้ยนะ
เป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ข้างในภวังค์ดาวรุ่งพุ่งแรงอยากพุ่มซุ่มแซงทำมึงปวดขมับกุ้มกูจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเห่ามันแสบหูจะ
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ มันเคยเกิดขึ้นนะครับ
มาตีซุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์จนพวกกูมีทุกอย่าง
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head
เรียบร้อยไอสัตว์เอ้ยเป๊ะ โอ้โห นั่นไงล่ะ
ของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับที่ห่างกันไกล
โอ้โห โอ้เอาแขวนโอ้โดนแขวน
คิดเป็นเจรไนเพชร
โอ้โดนแขวน โอ้ย
ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู
เฮีย
diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
มีฮอด้วยโอ้โหบ้านมีว่าห้า มีฮอ กินเบียร์ชั้นสามหวังเกี๊ยม ไอสัตว์ ศูนย์จุดสี่สามอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูกัน โอ้โห ยึดมาก ว้าว คนดูไหนบอกทำถ้าแล้วแล้วทำไมผมตอนเดินกลับผมผมมันมันต้องเปลี่ยนเป็นชุด SMD ไม่ใช่เหรอครับทำไมเป็น ยู เอฟ อะครับ อ้าวทำไมเป็น ยู เอฟ อะ ไหนศูนย์จุดสี่สามอะ
ไอ้สัตว์กูไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้จนตัวตายดีกว่ายอมสยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่กัน
ไม่มีนี่ไหมกูขอถามหน่อย มี เขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นนะ อุ้ยนี่ไงล่ะกูว่าละต้นกำเนิด เอ็ม วี เนี่ย เนี่ยนะ ต้นกำเนิดต้นกำเนิดพวก เอ็ม วี เนี่ยนะเนี่ยที่มันเป็นพวกเนี่ยครับ
เท่ากูตอนแต่ไปชิวกูแต่ว่ามันหัวมึงดูอย่างร้อนกูเคยท้อ
เนี่ยครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยครับเนี่ยแล้วก็กลับมากลายเป็นกูตายกันหมดเนี่ยนอนกองกันหมดเนี่ยน่าจะมาจากข้อความนี้เนี่ย เพลงเสร็จนานแล้วแต่เฮียตั้มสั่งมาให้และพี่เกตมาบีบเองเนี่ยไงกูว่าแล้ว กดแล้วครับแต่เพลงดี เอ็ม วี สวยครับ โอ้ Diamond Head I Have to Be You เพลงดี เพลงเรา เอาตรงว่าเพลงเราผมไม่เคยฟังนะเว้ย
กินอะไรเดิมๆ ซ้ำๆจนเป็นลิ้นจระเข้ ลองเบอร์ดี้แบล็คเลส
เพลงนี้ผมไม่เคยฟัง เอ้าไอสัตว์อันนี้เราเราโดนกระทืบไม่ใช่เหรอ ทำไมกลายเป็นเราโดนกระทืบอะใครทำ เอ็ม วี วะ ฮะ เฮ้ยเพลงอื่นเขามีแต่เท่ๆทำทำทำไมเพลงเรามีเราโดนกระทืบอะ
เฮ้ยกูเก็บทุกบทเรียนเอามาทำให้กูได้สู้และพวกกูบอกกับเพื่อนเสมอว่ามีดพวกมึงไม่เคยได้ทู่กูสักจนตัวตายแน่นอนพวกกูไม่เคยได้อู้และไม่ว่าจะไฟกี่พันครั้งที่มันโยนระเบิดพวกกูจะกู้เว้ย ศพมึงพวกกูหลอมฝังพวกกูเดินแผนที่มันตามผังกูติดรถมันอยู่กลางหนัง SMD สลับไว้กลางหลังและปีนี้กูจะกลับมาทวงในบัลลังก์ที่กูสับพลากูเปิดโหดปีนี้กู
โอ้โห เจิกเอ้ยเย็ดแม่ เจิกเทีย
จะกลับมาทวงในบัลลังก์ที่กูสับพลากูเปิดโหดบนบาชากูแสงเลยสับแต่กูจับตาย
Shout out to my gang กูเสียไม่ได้
เจิกเทีย
พวกมึงอย่ามาใกล้โทรไอ้น้องมันคงจะยากได้คิดจะโค่นกูจากบัลลังก์ SMD กูออกมาบุพวกกูน่ะพร้อมประชันถ้ามึงคิดที่จะบวกกับกูมึงต้องเอาชีวิต
อเล็กซ่า วัดหลุย โหเฮียกาเซกี่คนเนี่ยกูว่าแล้วทำไมมันเขาพูดกันนี่มัน SMD หรือ เอส เอ็ม จี ซี นี่มัน เอส เอ็ม เทียหรือว่า เอส เอ็ม ซาเวียเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วิตเข้ามาเป็นเดิมพัน เค ดี ดี อย่าคิดจะเทียบนะอย่ามาอย่าแกว่งเท้าไอ้เสี้ยดิไม่มีพื้นที่ให้คนอ่อนแอเดี๋ยวพวกแม่งโดนกูเก็บทั้งเรียบสไตล์ลูกผู้ชายแมนแมนกูออกมาสู้จนกายอ่อนแรงนอกจากฝีมือที่มันเป็นของดีให้มึงดูดีกีที่กูใส่ของแพง
อ่าเป็นคำบรรยาย
ดินกองกูชูหลายชุดอ่ะตาที่กูจอแดนใส่กับฮูดี้ให้มึงสร้างใหม่ดิ้งแต่กูคิกหลายเค้กอ่ะฟังพวกสนิทพวกกูดีอ่ะกูสมองกันจะเบียดแค่เบียดอ่ะตอนนี้มึงเป็นงูไม่มีพิษอ่ะเมียมึงลากก็มาหาพวกกู
เฮ้ย แป๊บนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะเมียมึงลากก็มาหา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เมียมึงลากก็
ไอ้อันนี้ไอ้ไอ้นี่ทำไมอยู่สองสอง เอ็ม วี เลยอะครับ ไอ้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 นี่ทำไมอยู่สอง เอ็ม วี เลยอะครับ คนดูจำไว้นะ มะเขือสเต็ปโหดนะ เหมือนเคยเห็นนะ แป๊บนึงนะ
ก็พอจะเก็ตว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู
เอ้ย เอ้ยอะไรอะครับ ทำไมเขาสองหัวสองแฉกขนาดนี้อะครับคนเนี้ย โอ้โห
ไดมอนด์แต่มึงแค่ปอนทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยเพราะกูไม่ยอมออมแรง
อีแสบ แต่ตอนจบดีตอนจบดีครับ ตอนจบดีตอนจบดี
มาพักผ่อนฉันมีแค่เธอรู้เอาไว้ ไม่ให้ไปไหนคนดียังมีเธออยู่ตรงนี้ yeah แล้วขอสตาร์ทเท้าเพื่อมาเจอกันผมอยู่ตรงนี้ baby เจอยัง อยากอยู่กับเธอให้พ้นวันและจะมีแค่เธอแค่เธอกับฉัน